สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่ชิตากะสิมาเดินดงพงป่าคือเก่าเนาะค่ะเนาะ กะสิมาหาเก็บผักเก็บหญ้ากินเนาะค่ะเนาะ อันนี้หมากหยังพี่น้อง หมากกระบกแม่นบ่จ้ะ นี่ต้นเขาเนาะค่ะเนาะ ต้นเขา นี่ เขากำลังหล่นลงมาเนาะค่ะ แล้วเวลาเขาสุก เขาหล่อนเนาะค่ะ ก็จะมาผ่าเนาะค่ะ คนไทยเอิ้นหมากไอ้ลูกกระบกว่าซั่น หมากลูกกระบกว่าซั่น <laughs> แต่ว่าคนอีสานเอิ้นหมากบกเนาะค่ะ <laughs> ก่อนสิมาเบิ่งคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเด้อ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่ชิตาเนาะค่ะเนาะ ขอบพระคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เข้ามาติดตามเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าสิเป็นประเทศไทยของแม่ชิตา หรือต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านเนาะค่ะ สปป.ลาวเนาะค่ะเนาะ หรือประเทศใกล้เคียงเฮาเนาะค่ะ มาเบิ่งกันจ้า นี่หมากกระบกเนาะค่ะเนาะ หมากกระบกเนาะค่ะ แม่ชิตารู้แล้วหมากกระบก เขาไอ้นั่นเขากำลังสิสุกเนาะค่ะ เป็นพวงเป็นพวงเนาะค่ะ ชาวว่าบักกอกบ่แม่นค่ะ หมากกระบก สรุปแล้วหมากกระบกเนาะค่ะเนาะ <laughs> อาจารย์แม่ชิตาสิพาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เห็นปะ มื้อนี้ก็บ่ฮ้อนเท่าใด บรรยากาศก็ดีเนาะค่ะ แม่ชิตาก็เลยมาเดินยามมื้อเช้าเนาะค่ะเนาะ ยามมื้อเช้า นี่ก็รังมดแดงเนาะค่ะ รังมดแดงเนาะค่ะ นี่กำลังจ่อเนาะค่ะ ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมีลูกหรือบ่มีลูก มีแม่เป้งหรือบ่มีแม่เป้งเนาะค่ะ นี่กำลังสิจ่อเนาะค่ะเนาะ นี่ว่าเล็บแมวกำลังเป็นดอกนะคะ พอถึงเดือนธันวาเนาะค่ะ เดือนธันวาเนาะค่ะ เขาก็จะออกผลแล้วก็สุกเนาะค่ะเนาะ โอ้โห ฮังมดแดงหลายเนาะค่ะ ฮังมดแดงหลายๆ นี่เนาะค่ะเนาะ นี่หมากกระบกนะคะ แม่ชิตากะสิเอาไว้ให้เพิ่นเนาะ เอาไว้ใต้ต้นเพิ่น เพื่อคนเขามาเก็บไปอิหยังอะ ไปปอกขายเนาะค่ะ ไปปอกขายแล้วก็คั่วขายเนาะค่ะ ที่เพิ่นหาบในกรุงเทพฯเนาะค่ะ <laughs> เพิ่นก็จะใส่ถุงแล้วก็หาบขายเนาะค่ะเนาะ หมากกระบก นี่แม่ชิตาก็สิมาเลาะยามมื้อเช้า บรรยากาศดีเนาะค่ะ แต่ก็ฝนบ่ตก แต่ว่าก็บรรยากาศดีเนาะค่ะเนาะ ก็สิมาเก็บผักอีหีนนะ มื้อนี้สิแกงหน่อไม้ให้กินเด้อพี่น้อง <laughs> น้องยำได้นั่งแล้ว <laughs> หน่อไม้สด <laughs> เสียงอาจสิแหบแห้งสักหน่อยเนาะค่ะ เพราะว่าไอเนาะค่ะ I love you <laughs> ไอเนาะค่ะ เพราะว่าสุขภาพบ่ค่อยเต็มร้อยเท่าใดเนาะค่ะเนาะ แต่ก็สู้เนาะค่ะเนาะ สู้ นี่ก็สิมาหม่องเก่านั่นล่ะค่ะ เนี่ย สิมาเก็บผัก เพราะว่าเขาจะมีที่เก่าเนาะค่ะ มีที่ใหม่ก็คือโคกผีปราสาทเนาะค่ะ เพราะแม่ชิตาบ่ทันได้ไปเนาะค่ะ เพราะว่าแม่ชิตาบ่ สุขภาพร่างกายบ่เต็มร้อยเนาะค่ะ อาจจะสู้แบบพวกผีปีศาจบ่ได้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยว เนี่ยผักติ้วเนาะค่ะเนาะ แม่ชิตาสิเก็บไปเนาะค่ะเนาะ มีนกฮกนกเขาเพียบนะ ลูกขอกินนะเด้อค่ะเด้อ จะว่ากินอีหยังเนาะ เป็นกลิ่นเหม็นๆ เนาะ บ่รู้ว่าซากสัตว์หรืออีหยังตายเนาะค่ะเนาะ กลิ่นเหม็นๆ อาจจะเป็นซากสัตว์ก็ได้ แต่ว่าเฮามองบ่เห็นเนาะค่ะเนาะ นี่เมย์ชิตาได้กลิ่นเหม็นๆ เนาะค่ะเนาะ กลิ่นเหม็นๆ คือซากสัตว์หรือว่าอีหยังตายอะ เดี๋ยวเมย์ชิตาไปเบิ่งสำรวจมันก่อนเนาะค่ะเนาะ จะเป็นซากสัตว์ตายหรือหยัง คือที่กลิ่นเหม็นๆ เนาะค่ะ เมื่อกี้กลิ่นเหม็นค่ะ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา ลูกบ่ได้มาลบหลู่เด้อค่ะเด้อ ลูกมาขอผักกินเนาะค่ะเนาะ กลิ่นเหม็นๆ คือเหม็นซาก คล้ายๆ ซากน้ำเน่าเนาะค่ะเนาะ เมื่อกี้ <laughs> โชยมาเตะจมูกปุ๊บเลย นี่นะคะนะ นี่จะมาหม่องเก่าเนี่ยแหละค่ะ ไปเก็บผักติ้วเนาะค่ะ เก็บผักติ้วไปกินนำเนาะค่ะเนาะ ผักติ้วมีหนามหลาย เมย์ชิตาสิบ่เข้า <laughs> สิมาเก็บผักหม่องเก่าแหละมื้อนี้ สิมานำมื้อเช้าเนาะค่ะ มีผักติ้วก็หลายเนาะค่ะเนาะ ลายตาบ่เนาะ เมย์ชิตาก็บ่รู้ว่าการหมุนกล้องไปทางใดแน่เนาะค่ะเนาะ ก็ขออภัยเนาะค่ะ การลายตาเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ผักติ้วเนาะค่ะ ผักติ้วเห็นปะ ผักติ้ว หาปลาสดๆ บ่ได้ <laughs> ปลาใหญ่ก็บ่กล้าฆ่า <laughs> ต้องให้เพิ่นฆ่าให้เนาะค่ะ ผักติ้วเนาะค่ะนี่ ผักติ้วเนาะค่ะนี่ เห็นบ่ งามบ่พี่น้อง งามเนาะ งามเด้ผักติ้วนี่ งาม เดี๋ยวถ้าหน้าแล้งก็บ่มีดอกค่ะ เพราะว่าถ้าหน้าฝนอาจจะมีของกินหลายเนาะค่ะเนาะ มีของกินหลาย จับกล้องมือเดียวเนาะ อาจจะสั่น อาจจะแบบลายตาสักนิด ขออภัยในความไม่สะดวก <laughs> นี่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเมย์ชิตาสิไปเก็บผักอีฮีนก่อนนะคะ ไม่ใช่ ผักขะแยง ผักอีฮีนก็สิเอาคือกันค่ะ เอาแต่ผักอีฮีน เอาไปกิน บ่ได้ซุปหน่อไม้ <laughs> มื้อนี้แกงนะคะ มื้อนี้แกงหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แกงหน่อไม้ เพิ่นถามเมย์ชิตาว่ามีเห็ดบ่ ว่าซั่น สิมีหยังมันออกเนาะ เมย์ชิตาก็บ่รู้ว่าเห็ดอีหยังเป็นเห็ดอีหยัง <laughs> นี่เนาะค่ะ โอ้ย งามนี่ค่ะ พี่น้อง นี่ ได้ตัวดอกหลายๆ <laughs> ผักขะแยงเนี่ย เห็นบ่นี่ นี่หลายๆ กำลังใหญ่เนาะค่ะ นี่น้อยเขาก็เป็นดอก แต่นี่สิเก็บไปใส่สดๆ เนาะ ที่เก็บไปแล้วก็สิตากแห้งไว้เนาะค่ะ นี่หลายเนาะค่ะเนาะพี่น้องหลายหลาย บ่ได้ตั๋วเด้เนี่ยหลายหลายนะกำลังเกิดขึ้น อันนี้นำโคกเนาะ นำนาก็ที่หนึ่งเนาะค่ะ อยู่ที่ท้องนาก็ที่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ หลาย หอมพี่น้อง หอมหอม หอมหอมเนาะค่ะเนาะ อันนี้ผักอีฮีนเนาะค่ะ ผักอีฮีนเนี่ย นี่ ผักอีฮีนก็จะเป็นแบบนี้ นี่คือผักอีฮีนเนาะค่ะเนาะ เล็บอาจจะดำจักหน่อยเนาะค่ะ เพราะว่าจิกจะขี้ตม <laughs> นี่เนาะค่ะนะ นี่ บ่ได้บักนาวล้างเนาะ สิกลับไปเอาบักนาวล้างอยู่ <laughs> เล็บดำ เล็บดำแต่ใจบ่ดำเนาะค่ะ เนี่ยหลายๆ พี่น้องเนี่ยกำลังขึ้นหลายๆ เนี่ย เห็นบ่ สาบลาบเลย อาญาสินเลย <laughs> นี่เห็นบ่ กำลังขึ้นไป อาญาสินเลยเนี่ย เห็นบ่เนี่ย หลายๆ เลยตัวหลากหลายอีหลี ผักกิน หลายอีหลีพี่น้อง เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางเนาะ เพิ่นเฮ็ดให้ลูกให้หลานมีกินเนาะค่ะ เพี้ย ผักขะแยงทั้งนั้นนะ พุ่นสาบลาบ อาญาสินอยู่พุ่น <laughs> เกิดจากธรรมชาตินี่เองก็ผักอีฮีนเนาะค่ะ เกิดจากธรรมชาติ เจ้าก็จะอยู่คู่กัน นี่เขาจะอยู่คู่กันเนาะค่ะเนาะ นี่ผักอีฮีนเนาะค่ะเนาะ เนี่ยหากินธรรมชาตินี่ค่ะ เพราะว่ามันปลอดสารพิษเนาะค่ะ เพิ่นจะเกิดแบบธรรมชาติเองเนาะค่ะ เพิ่นบ่ได้ที่ว่าเฮาเอามาปลูกนะ เพิ่นเกิดธรรมชาติมันก็จะหอมเนาะค่ะ หอมมากๆ ด้วย <laughs> หอมอีหลีพี่น้อง บ่ได้ตั๋วดอก หอมคัก นี่ หอมคัก โอ้ย ลืมเอาถุงมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สลัดแต่เรื่องโง่ๆ <laughs> นี่นะคะ นั่น เห็นบ่ เห็นบ่ หลายบ่พี่น้อง หลาย อันนี้บ่รวมได้ พุ่นๆ ยังหลาย แถวโคกพิภาษายังคัก บ่ค่อยมีคนไปเก็บเนาะค่ะเนาะ ก็ยังหลาย เดี๋ยวแม่ชิตาสิไปเก็บ เดี๋ยวเขาออกดอกกันค่ะ <laughs> ชิตาสิไปขอเพิ่นกินเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ไปลบหลู่อีหยังเพิ่นดอก นี่เนาะค่ะ หลายหลายพุ่นกำลังขึ้นเนาะ พู้น นี่บวกหนึ่งค่ะ บ่รวมหลายบวกเนาะค่ะ นี่ขึ้นหลายค่ะพี่น้อง ที่ไทยเบิ่งเนาะ นี่บวกหนึ่งนะคะ หลายบวกอยู่ หลายเนาะพี่น้อง หลาย หลายคัก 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 อ้าว มื้อนี้เฒ่าแก่บ่มาเลี้ยงงัวบ่น้อนี่เนาะ <laughs> นี่นะคะ หลายคัก นี่กำลังก็จะเกิดขึ้นคือกันเนาะ ผักอีฮีนกับผักขะแยงนะคะ นี่ ผักอีฮีนนะคะ ผักอีฮีน เห็นบ่ ผักอีฮีน <laughs> นี่เกิดขึ้นคือกัน อยู่นำบวกนะคะ เขาเจ้าก็ขี่รถตามถนนนะคะ ขี่รถ มันจะเป็นทางแปลนๆ เนาะค่ะ จะขี่รถไปไฮ่ไปนาได้เนาะค่ะ ขี่รถไปไฮ่ไปนาได้ ขี่รถไปไฮ่ไปนาได้ แต่ว่า กะคันทางโคปีประสาก็สิขี่ไปบ่ได้เนาะค่ะ อันนี้ก็ นี่ก็ขึ้น กำลังขึ้นเลย กำลังขึ้นหลายเนาะค่ะเนาะ กำลังขึ้นหลาย แล้วแม่ชิตาสิไปเก็บอีกบวกหนึ่ง <laughs> บวก <laughs> นี่กำลังขึ้นหลายนะ ผักอีหินทั้งนั้นเลยนะ ผักขะแยงกับผักอีหินเนาะค่ะนี่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ ไปตัวนี่อีหลี นี่คือผักขะแยงกับผักอีหินเนาะค่ะ อยู่ร่วมกัน มันก็จะเกิดขึ้นเนาะค่ะเนี่ย อันนี้คือผักอีหีนเนาะค่ะ ผักอีหีน มันเป็นดอกสีม่วงแล้วเนาะค่ะเนี่ย เห็นปะ จะไปกินกับป่นกับลาบนี่แซ่บเนาะค่ะนี่ เห็นปะ นี่ ตอนนี้ก็แดดกำลังจ้าอยู่แล้ว <laughs> เดี๋ยวก็บด เดี๋ยวก็แดดเนาะค่ะ เพราะว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นจะตกลงมาอีกบ่เนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะเนาะ นี่ผักขะแยงเนาะค่ะเนาะ นี่ผักขะแยง นี่ตาจะไปใส่แกงหน่อไม้ มื้อนี้แกงหน่อไม้กินเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวไปซื้อข้าวเหนียวกัน <laughs> นี่ค่ะ นี่เป็นดอกสีม่วงแล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวผักขะแยงก็จะตามไปเป็นดอกสีม่วงเหมือนกันเนาะค่ะเนาะ เพิ่นตามไป เป็นดอกสีม่วงคือกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิตาพาไปเบิ่งอีกบวกหนึ่ง ก็มาเก็บผักกะสิมาเบิ่งเก่าเนาะค่ะ เพราะว่าเบิ่งใหม่ไปทางพุ้นไกลอยู่ ไกลอยู่ <laughs> มีสองสามหม่องพุ้น แล้วก็ท่งนาอีกเนาะ บ่รวมท่งนา ท่งนาก็หลาย ท่งนาก็ขึ้นหลายเนาะค่ะเนาะ ท่งนาก็ขึ้นหลาย เนี่ย พี่น้อง <laughs> หลาย ผักขะแยงเนาะ มันเกิดขึ้นเองเด้ เพิ่นบ่ได้มีผู้ใดเอามาปลูกอีหยัง มันท่งนาก็เกิดขึ้นเองเนาะค่ะเนาะ จะมีความหอมมาก ถ้าเฮาปลูกมันจะบ่หอมเนาะค่ะ มันสิงามซื่อๆ แต่ว่าบ่หอมเนาะค่ะ อันนี้เขาเกิดขึ้นเองเขาหอมเลยค่ะ หอมมากๆ ด้วย ไม่ได้ว่าดอก เกิดขึ้นเองมันหอมเนาะ ธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ หอมมากๆ ด้วย <laughs> นี่แม่ชิตาก็เก็บแบบนี้เลย มาหาเก็บผักกินแบบนี้เลย <laughs> เป็นคนบ้านๆ เนาะ เป็นคนชอบธรรมชาติ อาจจะเป็นคนแต่งตัวจักหน่อย แต่ว่าก็ชอบธรรมชาติ พุ้นน่ะ เต็มเลยพี่น้อง นี่ผักอีหิน โอ้ ผักอีหินกับผักขะแยงเด้เนี่ย <laughs> โอ้ มันอยู่นำกันเนาะ โอ้ย เมาแดดปะเนี่ย นี่ตาบ่ได้กินเหล้า คือสิเมาบ่ <laughs> เมาน้ำลายบ่ฮะ <laughs> นี่พี่น้อง นี่ เว้ย ตัวนี้นี่มีแต่ผักอันขะแยงกับผักอีหีนนี่ หอมคัก เอาไปอ่อมใส่หยังก็ได้ เฮ็ดแบบได้หลายเมนูนะคะ ว่าเขาจะหอม เฮ็ดได้หลายเมนู แล้วแต่ผู้ใดชอบเนาะค่ะ อ่อมใส่หยังก็ได้ ใส่ปลา ใส่เขียด ใส่อิหยังก็ได้เนาะค่ะ แล้วแต่ผู้ใดชอบ เพราะว่าเขาจะทำได้หลายเมนูมากๆ เนาะค่ะเนาะ นี่ ขึ้นเต็มนี่พี่น้อง อุ้ย สะออน ข้อยสะออน <laughs> ข้อยกินบ่เบิดดอก ข้อยสะออน <laughs> นี่เนาะค่ะเนาะ แม่ชิตาก็สิพอแล้วเนาะค่ะ แม่ชิตาสิพอแล้ว หลายโพด เก็บบ่หวาดบ่ไหว นี่เนาะ เก็บบ่หวาดบ่ไหว หลายโพดนี่ เห็นบ่ มันกำลังขึ้นใหม่ นี่ เฮาเด็ดเพิ่นก็จะป่งอีก บ่หวาดไหว นี่ก็ผักอีหีนเนาะค่ะ ผักอีหีนคู่อยู่กับผักขะแยงเนาะค่ะ นี่พี่น้อง เสียงกาก็เพราะเสียงกา <laughs> กา กา ว่าซั่น นี่เนาะค่ะเนาะ หลาย นี่ค่ะ หลายค่ะ ให้เพิ่นใหญ่ก่อนเนาะค่ะ นี่หลายเนาะ เกิดขึ้นหลายๆ พี่น้อง พี่ เกิดขึ้นหลายค่ะ โอ้ เก็บไปจักหน่อยเสียดาย เกิดขึ้นเพียบเลยนะพี่น้อง เพียบเลย ใส่มาเพียบเลย หลายเนาะค่ะ หลายคัก หลายคัก พี่น้อง หลายคัก หลายคัก ผักอีหีนเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้เนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ โอ้ย ฝากปิดจมูก อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเด้อ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของแม่ชิตาเนาะค่ะเนาะ ขอบพระคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เข้ามาติดตามเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าสิเป็นประเทศไทยของแม่ชิตา หรือต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะค่ะเนาะ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนนะคะเด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะคะเนาะ ร่ำๆ รวยๆ เนาะค่ะเนาะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ